ก็ขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Double Clutch เล่าไปเรื่อยครับ แล้ววันนี้อ่าอาจจะเป็นพอดแคสต์เนาะน่าจะเป็นพอดแคสต์แหละ แล้วก็อยากให้ทุกคนฟังยาวๆไปแล้วกันว่า เฮ้ย ผู้เล่นคนนี้มีดีที่อะไรฮะแล้วเราเขาจะสามารถกลายเป็น star ของ NBA ได้หรือเปล่านะ ก็มีทั้งชีวิตเรื่องราวหรือว่าเกร็ดเรื่องอื่นๆอีกเยอะพอสมควรสำหรับคนคนนี้ฮะ ทางด้านของ John Collins ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ผมชอบมากๆคนหนึ่งเหมือนกันนะตอนนี้นะ ก็ถ้าใครอยากฟังแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงช่วยผมกด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าใครอยากอุดหนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็สามารถซื้อเสื้อลาย Kobe Bryant ได้มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำด้วยกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเลื่อนลงไปใต้ Facebook ไม่ใช่ใต้ Facebook สิใต้ description แล้วก็กดลิงก์ไปยัง Facebook นะครับ รวมถึงสามารถ inbox เข้ามาถามแล้วก็มาสั่งซื้อได้เลยนะครับ เรามาเริ่มเรื่องของทางด้านคอลลินส์จากทางด้านคลินคาเบล่าเลยกันครับ หลังจากที่ทางด้านคลินคาเบล่าได้ถูกย้ายมายัง Atlanta Hawks ใช่ไหมทางด้านเขาก็เริ่มที่จะสนิทกับ John Collins ครับ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่บนคอร์ตที่เฮ้ยมีการเล่นที่คล้ายๆกันด้วยถูกปะพอ John Collins มีคาเบล่าย้ายมาเนี่ยเขาก็เลยต้องย้ายมาเล่นตำแหน่ง สี่ นะ แล้วก็คือเขาเล่นได้ทั้งตำแหน่ง สี่ ตำแหน่ง ห้า อยู่แล้วล่ะสำหรับ John Collins แล้วทางด้านคาเบล่าก็บอกว่าเฮ้ยทางด้านของคอลลินส์เนี่ยมี positive feedback ต่างๆ มาก แล้วก็เริ่มที่จะสนิทกันอย่างเช่นการอยู่บนคอร์ตนะฮะทางด้านคาเบล่าก็บอกว่าเฮ้ยถ้าผมเห็นเขาอ่ะแล้วต้องการให้เขาส่งเขาจะบอกว่าเฮ้ย เจ ซี ส่งมาให้หน่อยแบบเรียกว่า เจ ซี คือพูดคำเดียวใช่ป่ะ ส่วนทางด้านคลินคาเบล่าถ้าต้องการให้คอลลินส่งให้เขาเนี่ยก็จะพูดว่า ซี ซี อ่านึกภาพออกปะก็คือจะเป็นประมาณนี้ก็เริ่มที่จะแสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนนี้เริ่มสนิทกัน อีกเรื่องหนึ่งฮะที่ทางด้านคลินคาเบล่าเป็นคนบอกเองคือคอลลินส์เป็นผู้เล่นที่ positive ในทีมฮะเขาจะคอยแบบว่าคอย handshake คอย motivate ทีมเพื่อนร่วมทีมแบบว่าเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเพื่อน แบบคล้ายๆอารมณ์เป็นคน hype ทีม แบบว่าบอกว่าเฮ้ยเราฝึกกันมากกว่านี้อีกหน่อยไหมแบบเริ่มที่จะเป็น core หลักให้เพื่อนร่วมฝึกด้วยกันฝึกหนักแล้วทางด้านคลินเนี่ยก็เป็นคนบอกทีว่าทุกเวลาแหละฮะเขาจะเป็นคนทำสิ่งนี้ทำ positive ให้มันเกิดขึ้นกับทีมเรื่อยๆ แล้วคลินก็ยังบอกเนี่ยครับว่ามันเป็นเรื่องที่ pretty special หรือว่าเป็นเรื่องที่เฮ้ยมัน special หรือว่าพิเศษมากๆนะที่จะเห็นคนแบบนี้อยู่ในทีมทีมหนึ่งครับ แล้วทางด้านคอลลินส์นะครับถึงแม้ว่าคลินคาเบล่าจะบอกว่าเฮ้ยแกเป็นคนที่มีความ positive อยู่ในตัวฮะแต่ไม่ใช่เวลาอยู่ในเกมครับทางด้านของ John Collins ก็มีมุมที่ซีเรียสมากเหมือนกันฮะ นอกจากทางด้านฮอคส์จะนำสามสิบ แต้มแล้วชนะแน่นอนอย่างเงี้ยทางด้าน John Collins จะจะไม่จะเขาเรียกว่าไงอะจะจริงจังกับกับเกมอยู่ตลอดประมาณนี้ดีกว่านะฮะ แล้วถ้าให้เราพูดเรื่อยๆเนี่ยก็คือผมชอบ quote นี้ของทางด้าน John Collins มา ซึ่ง John Collins ก็ได้ยินมาจากคนอื่นอีกทีนะ เขาบอกว่า Basketball เนี่ยมันเป็นเกมของโอกาสและความไม่แน่นอน เชี่ยโคตรเท่นึกภาพออกปะแล้วแล้วคอลลินคือคือได้เสริมเติมอีกด้วยว่า คนที่เป็น perfectionist เนี่ยจะจะไม่ชอบเกม Basketball เว้ย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่มีทางที่จะเป็น perfect game แบบถึงคุณจะวาดแผนมาดีแล้ว แต่คุณโล่งๆ แต่วันนั้นน่ะคุณดันบอดอ้าวก็จบอีกเหมือนกัน หรือว่าวันนั้นคุณดันแม่นแม่นนะ แต่ว่าได้โอกาสยิงน้อยหรือว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าแผนมันไม่รองรับ ทีมก็ไม่สามารถชนะได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะ มันเกม Basketball มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ แล้วสิ่งที่ John Collins บอกว่า แต่สิ่งที่ผมทำได้ดีมากที่สุดคือทำตามคำสั่งฮะ แล้วก็ take a good shot ใช่ไหม efficient shot หรือว่าช็อตที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ช็อตที่ดีที่สุดเพื่อให้ทีมเนี่ย หรือว่าตัวเขาเองได้ผลประโยชน์มากที่สุด เขาบอกว่าเขาเป็นคนแบบนั้นครับ แล้วเรามารู้จักทางด้าน John Collins มากกว่านี้กันดีกว่าเนาะเวลาเขาอยู่บนคอร์ตเนี่ย คือแกก็จะเป็นคนที่เล่นอย่างเต็มที่มีความ hype ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเจาะลึกลงไปใน detail ว่า เฮ้ย แกเตรียมตัวยังไง มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งฮะสำหรับผมนะ เพราะสิ่งที่แกทำเนี่ย เขาใช้คำว่า visualize นะหรือว่าจินตนาการนั่นเองว่าเขาจะทำยังไงเมื่อเจอ match up อย่างเช่นซีรีส์นี้ก็ได้เขาเจอทางด้านยานิสใช่ไหม เขาก็คิดในหัวแล้วว่า เฮ้ย โอเค ถ้าเล่นกับยานิส ยานิสจะ drive เข้ามาแบบนี้ แล้วเขาจะต้องขยับเท้าเข้าไปตรงนี้เพื่อ take charge ให้ได้ หรือว่าจะเป็นการ mismatch ไปเจอทางด้านคริสมิดเดิลตันหรือว่าจรูฮอลิเดย์เขาก็บอกว่า เฮ้ย ผมจะหลับตาลงแล้วคิดว่า โอเค มือของผมจะไปอยู่ตรงนั้น เพื่อป้องกันอย่างนี้ หรือว่ามือของผมจะต้อง follow through แบบนี้ ต้องยิงลูกแบบนี้ เพื่อทำให้ผมเนี่ยได้ลูกที่ดีที่สุด แล้วเขาจะคิดว่า โอ้ ฉันสร้างมันได้แล้ว ฉันสร้าง field goal ลูกนี้ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการ defensive หรือว่าการ offensive ทางด้าน John Collins มักจะเตรียมตัวด้วยด้วยการทำแบบนี้อยู่ตลอดเวลาฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเนาะสำหรับคนคนนี้ฮะ แล้วการที่เขาอยู่บนคอร์ตเนี่ย อย่างในซีรีส์นี้หรือว่าซีรีส์ก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับ ที่ทางด้านฮอคสามารถผ่านมาได้ถูกไหมตั้งแต่การเจอนิกส์การเจอทางด้านของ 76ers รวมถึงการเจอบัคส์ทางด้านของ John Collins เนี่ย เขามีหน้าที่ rebound มีหน้าที่ป้องกันและอีกอย่างหนึ่งคือช่วย trae young ในการทำสกอร์ครับ เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้จากผู้เล่น veteran หลายคนเลยฮะ ทั้งดานิโล การินารีทางด้านโซโลมอนฮิลทางด้านของลูวิลเลียมส์หรือว่าจะเป็นทางด้านคลินคาเปล่าแล้วเขาบอกอีกเรื่องหนึ่งครับว่าผมพยายามจะทำตัวให้อเนกประสงค์มากที่สุด อ่ะคำนี้ผมโคตรชอบเลย แล้วแล้วผมรู้สึกว่า John Collins น่าจะเติบโตเป็นผู้เล่นที่อเนกประสงค์มากๆได้เช่นกันนะครับ เขาบอกว่า I really have to be prepared for whatever หรือว่าผมผมตั้งใจนะ แล้วก็ผมที่ผมตั้งใจจะทำให้ตัวผมเนี่ยรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยอยากทำตัวให้มีความสามารถมากที่สุด อเนกประสงค์มากที่สุด แล้วจะสามารถ put ตัวเองหรือว่าใส่ตัวเองเนี่ยลงไปตรงไหนก็ได้ และจะทำให้เขาเล่นดี และมันจะอยู่ภายใต้การ control ของเขา คือตั้งแต่ผมเล่ามาตั้งแต่paragraph แรกเนี่ย เฮ้ยผมเริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีทัศนคติที่เป็นแนว positive thinking และแล้วเขาเรียกว่าไง ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นแบบ โอ้โห top scorer หรือว่าอะไรอย่างนี้ แค่อยากทำให้ตัวเองเนี่ยมีประโยชน์ต่อทีม และทำให้ตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่ในจุดที่มีประโยชน์ทั้งกับทีมและตัวเองได้มากที่สุด ยิ่งผมได้มาอ่าน ยิ่งผมได้รู้จักเรื่องราวของเขา ผมเริ่มยิ่งชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆนะ อ่ะ แล้วเรามาต่อกันนะฮะ คือถึงแม้ว่าผมจะพูดในสิ่งที่มันเป็น positive side ของทางด้าน John Collins ไปใช่ไหมว่าแกเป็นคนที่ think positive หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงจุดๆเนี้ยทางด้านของ Collins ก็เหมือนแทบจะถอดใจกับ NBA ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตอนที่แกอยู่ทางด้าน High School หรือว่าทางด้าน College เนี่ย ทางด้านของ John Collins เองก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักอะไรมากมายนะครับ ตอนที่แกอยู่ High School เนี่ยก็ไม่ได้ติด McDonald All American ด้วยซ้ำหรือว่าคนที่จัด ranking ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยก็คือจัดให้แกอยู่ใน top หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือแบบบางทีพอไม่ได้ติด top ร้อยแล้วเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีใครสนใจ นึกภาพบอกว่าว่าคนที่จะ draft เข้าสู่ NBA เอาง่ายๆเลยก็คือแค่ หกสิบ คน แล้วแกถูกจัดอยู่ในแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้นมันมันเป็นสิ่งที่มันก็ไม่ได้มีความภาคภูมิใจอะไรสำหรับแกนะครับ แล้วทีนี้ตอนแกอยู่ปีที่ สอง ใน college เว้ยทางด้านแม่ของแกเวเลียนะฮะ ก็ถามว่า อ้าว สรุปจะเอายังไงว่าจะจ้าง agent ไหมแล้วแล้วประกาศว่า เฮ้ย ปีนี้ผมจะ draft ไหม ทางด้านของ John Collins เนี่ยบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ ทางด้าน John Collins บอกว่า ผมไม่รู้เลยอะฮะว่าว่าจะมีใครสนใจผมหรือเปล่า แล้วก็เขาไม่อยากทำให้แม่ผิดหวังด้วยซ้ำนะ เพราะว่าคงไม่มีใครที่จะรู้จักทางด้าน John Collins หรือว่า John Collins ด้วยซ้ำ อันนี้คือสิ่งที่แกคิดฮะ ในตอนที่แกยังไม่ถูก draft เข้ามาใน NBA เรียกได้ว่าความสิ้นหวังหรือว่าการตัดใจเนี่ยมันก็เริ่มจะกัดกินแกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ แล้วมันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ แกไม่ได้ถูกแสงสปอตไลท์ชี้นำหรือว่าอะไรขนาดนั้น มันเลยทำให้แกเนี่ยเริ่มที่จะหมดหวังไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วจนมาถึง Playoff ครั้งนี้เนี่ยแหละฮะ คือเอาจริง Collins ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะ คือทางตั้งแต่มี report ออกมาใช่ป่ะว่าเฮ้ยเขาทะเลาะกับทางด้าน Trae Young แล้วก็มีการที่โดนแบนไป ยี่สิบห้า เกมจาก เอ็น บี เอ Anti-Drugs Policy ถูกปะแล้วมีการที่แบบว่า โอ้อย่างอื่นเยอะแยะฮะ อยู่ในทีม Rebuilding Hawks ที่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะขึ้นมาจนถึงขนาดนี้ได้ตอนไหนนึกภาพออกปะว่าแบบตอนนั้นที่เขา draft เข้ามาเขามาเล่นอ่ะเขาเขาไม่ได้รู้เลยเว้ยว่าทางด้าน Hawks จะมาไกลถึงจุดนี้นะตอนปัจจุบันที่ที่เราเห็นกันอยู่ แล้วเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นฮะพยายามที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมยังคาใจอยู่เว้ยว่าเฮ้ยไอ้สองคนเนี้ยทางด้านยังกับทางด้านของเอ่อทางด้านของ John Collins กลับมาเล่นด้วยกันดีกลับมาดีด้วยกันได้ยังไงเนาะคืออันนี้มีคำตอบครับ แล้วผมก็หายสงสัยละ คือในครั้งนั้นอ่ะมันเป็นการที่ทางด้าน Atlanta Hawks นะมี film session หรือว่าเอาง่ายๆคือการดูฟิล์ม การดูวิดีโอเนี่ยแหละ เพื่อเพื่อที่จะบอกว่า เฮ้ย ทางด้าน Trae Young นายเล่นอย่างนี้ไม่ดีนะ John Collins เล่นอย่างนี้ไม่ได้นายต้องเข้าไปอีกหน่อยคลินคาเบล่านายอย่างนี้นะ มันคือประมาณนั้นฮะ แล้วเรื่องของเรื่องอ่ะ คือในตอนนั้นอ่ะทางด้านคอลลินส์บอกว่า เฮ้ย Trae Young นายควรจะให้คนอื่นอ่ะมีส่วนร่วมกับเกมมากกว่านี้นะฮะ อ้าว เอาแล้วสิ ปัญหามันเริ่มเกิดแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นฮะ ทางด้านข่าว ทางด้านสำนักข่าวอย่าง The Athletic เนี่ยก็ก็ได้ไป report แล้วว่า เฮ้ย ทะเลาะกันหรือเปล่า แล้วข่าวก็เริ่มที่จะเล่นว่าจะมีการ trade ทางด้าน John Collins ทิ้งหรือเปล่านะ หลังจากที่มีข่าวว่าทะเลาะกับ Trae Young ใช่ไหม ผมมีคำตอบครับว่าจริง ๆ แล้วทางด้านคอลลินส์คิดแบบนั้นหรือเปล่า คือทางด้านคอลลินส์บอกว่าในตอนนั้นเนี่ยที่ดู film session กันเนี่ยมันเป็น Public ฮะ มันไม่ได้เป็นแบบว่าสนามซ้อมของแอตแลนตาเลย มันแบบ คือคือมันเปิดให้สื่อเข้ามาดูได้มั้ง ถ้าเนี่ยถ้าถ้าผมแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้แปลผิดอะนะ คือคือมันสามารถมีสื่อเข้ามาได้ มีแบบคนมาเข้ามาทำข่าวได้อะไรประมาณนี้ แล้วแล้วคือเหมือนทางด้านคอลลินส์ก็เหมือนไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ตระหนักว่าในตอนนั้นเนี่ยมันมีผู้คนหรือว่าคนที่มาทำข่าวอยู่เว้ย แล้วคอลลินก็ได้พูดเสริมอีกว่าถามจริงครับว่าผมตั้งใจจะทะเลาะจริงหรอ เพราะว่าผู้คนอะที่อ่านข่าวแล้วก็เริ่มเข้าใจผิดไงว่าเขาทะเลาะกับ Trae Young เพราะเพราะเหมือนแบบไป criticize หรือว่าไปตำหนิการเล่นของ Trae Young ว่ามึงไม่แบ่งให้เพื่อนหรือเปล่า เป็น ball hog หรือเปล่า ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าไม่ใช่ฮะ ผมกำลังจะสร้างปัญหาเพื่ออะไรกับการที่มี point guard ที่คอย assist ให้ผมอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาสามารถเป็นคนที่ทำให้ผมเนี่ยเล่นได้ดีขึ้นอีกด้วยซ้ำนะครับ นั่นแหละฮะ คือสิ่งที่ทางด้าน Collins บอก แล้วในความคิดของผมนะ คือ John Collins กำลังจะบอกว่ามันคือส่วนหนึ่งของ film session หรือเปล่า ในการที่จะตำหนิใครคนหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ทีมเนี่ยมันดีขึ้น แล้วเขาก็บอกว่า why would I mess my relationship with my point guard เชี่ยคำคำนี้คือถึงนะ คำคำนี้สำหรับผมคือถึงเหมือนกันก็คือถามจริงครับว่าผมจะไปทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับ trae young เนี่ยมันมันแย่ลงทำไมวะ ในเมื่อเขาเป็นคนที่ assist ให้ผมเยอะขนาดนี้ และเป็นคนที่ทำให้ผมเล่นดีขึ้นขนาดนี้ฮะ เนี่ยแหละครับคือคือคำตอบเนาะว่าว่าทำไมทางด้านทางด้าน trae young กับ John Collins ถึงยังอยู่ด้วยกันได้ และยิ่งเล่นยิ่งเข้าขากันขนาดนี้นะครับ แล้วพอเรามามองกลับมาตอนนี้ดิ โอ้โห เห็นได้ชัดเลยว่า โอเค ยังคือเหมือนโดนแสงสปอตไลท์ส่องตั้งแต่ช่วง college ใช่ไหม แล้วพอก้าวเข้ามาเนี่ย เขาก็รู้แล้วแหละว่าตัวเอง เขามีความรู้สึกว่าตัวเองเป็น star ใช่ปะแล้วทางด้าน John Collins เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นคู่หูของทางด้าน trae young ตั้งแต่ก่อนที่คลินคาเบล่าจะมาอยู่แล้วนะครับ แล้วมันทำให้จริงๆแล้วแสงสปอตไลท์เนี่ยมันส่องไปที่ยังมากกว่า แล้วมันมีแค่ประมาณครึ่งเดียวหรือไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำครับของสปอตไลท์ที่จะส่องมาทางด้านคลินคาเบล่าบ้าง แต่ทว่าตอนนี้เขาสามารถใช้คำนี้ได้แล้วครับว่าทางด้าน trae young และ John Collins คือแบทแมนกับโรบินเนาะที่เล่นเข้าขากันมากๆ พอ John Collins มาสกรีนเขาก็โยน lob ให้คอลลินทำแต้ม หรือว่าตอนที่ trae young โดน trap โดน double team คอลลินส์นี่แหละฮะที่จะไปรับบอลทางด้านมุมเฉียง สี่สิบห้า องศาเพื่อให้ทางด้าน trae young จ่ายออกมาให้ได้ที่สุด หรือว่าการที่จะทำลายเกมรับของฝั่งตรงข้ามด้วยการเล่นสกรีนต่างๆ ด้วยการเล่นที่รู้ใจเนี่ยแหละฮะช่วงเวลานี้มันเริ่มที่จะพิสูจน์แล้วว่าทางด้านเขาและ trae young ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน และยิ่งเล่นยิ่งเข้าขากันมากแค่ไหนนะครับเราก็มาถึง paragraph ที่น่าจะแสดงถึง John Collins ได้ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือเขาได้การแนะนำจากพ่อมานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าผมตั้งใจที่จะทำทุกอย่างให้มันดีฮะเขาบอกว่า I love to learn I love to listen to experience หรือว่าเขาตั้งใจที่จะเรียนรู้ฮะ ตั้งใจที่จะฟังเรื่องราวของคนอื่นประสบการณ์ของคนอื่นทางนั้นฮะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีมากขึ้นไปอีก ยิ่งผมอ่านยิ่งผมแม่งยิ่งชอบอะ <laughs> แล้วแล้วแล้วเหมือนเขาก็ได้แบบไปคุยกับทางด้านคลินคาเบล่าเว้ยว่า เฮ้ยแบบเขาจะอยู่ในเพลย์ออฟได้นานแค่ไหนนะ ซึ่งคาเบล่าก็ได้พูดเนาะได้พูดว่าตอนที่เขาเล่นกับ Rocket ในเกมที่ เจ็ด เนี่ย ที่เจอกับ Warrior แล้ว แล้วทีม ทีมพลาด สาม แต้ม ยี่สิบเจ็ด ลูกเกมนั้นผมว่าหลายๆคนน่าจะจำได้ดี แล้วแล้วคาเบล่าก็บอกทางด้านอย่างว่า เอ้ยทางด้านของคอลลินส์ว่าเขาไม่ต้องการที่จะเห็นแบบนั้นอีกแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยกลายเป็นตัว chemistry แล้วทางด้านคอลลินส์เนี่ยก็ก็พยายามที่จะทำให้ทีมเนี่ยมี chemistry มากขึ้นไปอีก เพื่อที่จะทำให้ทุกคนนะมีใจสู้แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆนะครับ มาถึงเรื่องเล่าเรื่องสุดท้ายฮะสำหรับทางด้านคอลลินส์เนาะที่ทางด้านคาเบล่าคุยกับทางด้านคอลลินส์ประมาณนั้นดีกว่า คือคือคาเบล่าเป็นคนที่รู้จักหน้าที่ของตัวเองแล้วแล้วกำลังส่งเสริมทางด้านคอลลินส์ได้ดีมากๆเว้ยคือคือผมก็เพิ่งจะเคยเห็นมุมของทางด้านคาเบล่าแบบนี้เหมือนกันเนาะแล้วเขาบอกว่าคือบางทีการชนะหรือว่าการเล่นเกมเนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำแต้มหรือว่าการมีประสบการณ์แล้วการที่กูจะลุยลุยไปอย่างเดียวฮะ แต่ว่ามันคือการที่เวลามันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย คุณต้องรู้ว่าจุดจุดไหนที่คุณทำได้เพื่อทีมบ้าง แล้วอันนั้นเนี่ยแหละจะแสดงความสามารถของคุณได้ดีที่สุด คือยิ่งผมอ่านคือคาเบล่ามันเท่จังวะ <laughs> ทางด้านคลินคาเบล่ามันเท่จังวะ แล้วแล้วคือทางด้านคอลลินส์ก็ก็ตอบรับกลับมาด้วยการสัมภาษณ์คือเอ้ยไม่ใช่ John Collins คือคาเบล่าก็ยิ่งให้สัมภาษณ์เข้าไปว่า ผมคิดว่าเขาอ่ะรู้แล้วแหละว่าเขาจะต้องเล่นยังไง และเขาก็กำลังจะเติบโตขึ้นไปในจุดจุดนั้น แล้วทางด้านคลินคาเบล่าก็บอกว่าเมื่อเขาจับจุดได้เมื่อไหร่เนี่ยมันมันน่าสนใจมากๆครับ ว่าทางด้านของ John Collins จะเป็นยังไงเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เฮ้ย John Collins เนี่ยทั้งทั้งที่ใน regular season มีการยิงมากกว่านี้ก็คือมี shot attempt หรือ field goal มากกว่านี้นะฮะ ถ้ามาเทียบกับตอน playoff เนี่ยมันลดไปถึง สองจุดสี่ ลูก รวมถึงในตอนที่เป็น playoff เนี่ยทางด้านของทางด้านของ John Collins ก็ลดแต้มลดลงไปเหลือเพียง สิบสามจุดหก แต้มต่อเกมเท่านั้นฮะ แต่ว่าคอลลินส์ก็บอกว่าผมไม่ได้ต้องการให้ให้แต้มมีเยอะ ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรเพื่อให้ทีมชนะฮะ ผมทำทั้งหมดด้วยใจนะ ใส่แรงเท่าที่ผมมีความ athletic ของผมเพื่อที่จะ rebound เพื่อทำในสิ่งที่ผมทำและและมันสามารถนำชัยชนะมาสู่ทีมได้จริงๆ ซึ่งซึ่งเราก็เห็นแล้วครับว่า Eastern Conference Final เนี่ย มันกลายเป็นทางด้านของ Hawks แทนที่จะเป็นของ Nets หรือว่าของทางด้านเอ่อของทางด้าน seventy-sixers หรือว่าจะเป็นทางด้านของ New York Knicks มันไม่ใช่ครับ แต่ว่าเป็น Hawks เนี่ยแหละ ที่ขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ สิ่งหนึ่งที่ต้องชมคือ คือทางด้าน John Collins ทั้งคลินคาเบล่าและผู้เล่นทุกคนมากๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นยังคอนะ ทางด้านยังและคอลลินส์ที่เป็นเหมือนแบทแมนกับโรบินใช่ไหมที่ยิ่งเล่นยิ่งดี ยอม sacrifice หรือว่ายอมลดบทบาทตัวเองเพื่อให้ทีมเนี่ยเล่นได้ดีมากขึ้นทำให้สัมฤทธิ์ผลมากขึ้น แล้วทางด้านคอลลินส์เนี่ยก็คือใน เอ่อ off season ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาถูกเสนอว่าเอาไหม เก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าทางด้านคอลลินส์ปฏิเสธฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยคิดว่าตัวเองอ่ะน่าจะสามารถรับ max level deals ได้หรือว่ารับ max contract ได้นะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่หนักใจสำหรับ front office ครับว่าจะสามารถเก็บ young core พวกนี้ไว้ได้หรือเปล่านะ ทั้งทั้ง Trae Young John Collins เควินเฮอร์เทอร์ทางด้านฮันเตอร์หรือว่าแคมเมรอนเรดดิชฮะ แล้วคาเบล่าเนี่ยก็ได้พูดทิ้งท้ายครับว่า ทำให้มันเป็นเรื่องที่น่าจดจำหรือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษสักตอนนี้เลยครับ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าในอนาคตคุณจะได้มาอยู่ในจุดจุดนี้อีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็เขา ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอเวลาตอนนี้มันจะหายไปตอนไหน หรือว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นฮะนี่คือคำพูดของคาเบล่าที่ทิ้งท้ายไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็คลิปอาจจะยาวหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะ คนดูน้อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผมอยากนำเสนอแง่มุมต่างๆ ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ครับ ว่าทางด้านคลินต์คาเบล่าเป็นพี่เลี้ยง John Collins ที่ดีแค่ไหน ให้ให้คำแนะนำที่ดีแค่ไหน แล้วจริงๆแล้ว John Collins เนี่ย ในการทะเลาะกับ trae young ผมก็เพิ่งจะรู้นี้เหมือนกันว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทะเลาะฮะ เขาตั้งใจที่จะทำให้ทีมมันดีขึ้น แล้วแล้วหลาย ๆ อย่างที่เราเห็น John Collins เราอาจจะไม่ได้เห็นลึกเท่านี้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยนำเรื่องเรื่องนี้มานำเสนอฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ที่ถ้าใครฟังจนจบนะ ก็ขอบคุณจริง แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์รวมถึงกด sub ให้ผมด้วยนะครับ จะขอขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ